สวัสดีครับวันนี้เรามากองขยะซากรถเพื่อจะหารถไปบิ้วสักคันหนึ่งนะครับ มีเงินเท่านี้เอาคันนี้แล้วกันนะครับ ก่อนไปบิ้วขอถ่ายรูปไว้ก่อนนะ บายค่ะโอเคเอาไปที่กาลาดของเราครับฟึบ เราคลิปนี้ก็ดูเพลินๆนะฮะถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับก่อนบิ้ว สภาพ โอเคฮะ แล้วไปดูสภาพหลังบิวกันนะครับรถคันนี้ไม่ต้องซ่อมอะไรมากครับก็แค่ซ่อมอ่า ตัวถังเบรกช่วงล่าง เกียร์นะครับเครื่องยนต์ ต้องบิวใหม่ทั้งหมดสรุปทำใหม่ทั้งคันอะไรวะ ไปลุยกันเลย ก็เดี๋ยวเรายกเครื่องยนต์ออกไปทำข้างนอกนะครับ มา เอาเครื่องยนต์ออกมา ทำตรงนี้ หลังจากถอดชิ้นส่วนเครื่องยนต์เสร็จแล้วเราเอามาซ่อมก่อนนะครับ ซ่อมชิ้นส่วนที่พอซ่อมได้ที่ซ่อมแล้วแล้วก็อะไหล่ชิ้นใหม่ประกอบเข้าไปให้หมดกลายเป็นเครื่องยนต์เดิมนะฮะ เอาละครับ เครื่องยนต์ก็ใหม่เอี่ยมเลยนะฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวเราไปใส่เครื่องกันเลยดีกว่า เอาเครื่องไปใส่เครื่องยนต์มา อืม เครื่องใหม่กิฟ โอเค คราวนี้เราก็ได้เวลา build body กับช่วงล่าง โอ้โห เพียบเลยฮะ อุ้ย โอเคเราซ่อมช่วงล่างเสร็จแล้วต่อไปเป็นงานช่วงล่างช่วงล่างเอียเอียเลย ตอนนี้โช้คทำครับไม่โช้ค โช้คทำโช้คใส่ใหม่ครับ ตอนนี้ทำล้อแล้วก็หัวเลยมาสี่ห้า ตอนนี้รถก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปทำสีกันนะครับ จาก แปดพัน กลายเป็น แปดหมื่น บวกค่าทำอีกหมื่นกว่า เป็นแสนนะเนี่ย ไปย้ายรถไปทำสีกัน ดูสิ เอาสีเอาของพี่ใส่ครับ อ๋อ นี่ครับสุดสีเงินเข้าไปสีแดง โอ้ สุดนะสุดนะ โอเค เราจะรถไปทดสอบวิ่งกันนะครับ ปกติแล้วเครื่องจากโรงงานจะ สองร้อยแปด เอ้ย สี่สิบแปด แรงม้า อันนี้เครื่องเราบิ้วใหม่ครับ สามร้อยห้าสิบแปด ไปเลย ดูสิครับวิ่งได้สูงสุดเท่าไหร่ น่าจะถึงสองร้อยห้าสิบได้นะครับ แม่ จากรถเศษเหล็กที่เราไปซื้อจากจังยาร์ดมา สี่เกียร์เหรอเนี่ย โอ้ เยี่ยมไปเลยฮะ โอเคครับ จากรถสภาพเน่าๆกลายมาเป็นรถคันนี้แล้วนะฮะ สวยเชียวนะครับ ขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับ อืม ครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ ชอบคลิปประมาณนี้ไหมครับ จริงๆเกมแนวนี้เป็นเกมที่ผมใช้เล่นนะครับ เพื่อทำสมาธิต่างๆนะครับ <laughs> โอ้ เฮ้ย เปิดได้แฮะ เออ ทำสมาธิต่างๆอะไรวะ ก็นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ เป็นเกมแนวที่ผมชอบเล่นนะฮะ ก็เลยมาเล่นให้ดูนะฮะ อืม สวยเลยทีเดียว ถ้าท่านผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ถ้าอยากให้ทำรถคันไหน แจ้งมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบิวให้นะฮะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน